เย้ สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะ พบกันวันนี้วันจันทร์นะคะ วันแรกของสัปดาห์นะคะ อาทิตย์นี้คุณครูจะได้มาสอนอะไรเด็กๆนะคะ อาทิตย์นี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะอ่าวันนี้คุณครูก็จะมาบอกเด็กๆว่า อาหารมีประโยชน์นั้นมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ อาหารดีมีประโยชน์วันนี้นะคะ เด็กๆก็ดูรูปภาพไปนะคะ เด็กๆจะเห็นไหมคะ ว่าอาหารดีมีประโยชน์ที่คุณครูให้ดูวันนี้ มีรูปอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อาหารดีมีประโยชน์ก็ประกอบไปด้วยห้าหมู่นะคะอ่าเด็กๆคะ มาเลยค่ะ เรามาดูรูปภาพกันสิ นี่หมู่ที่หนึ่งก็มีเนื้อสัตว์เห็นไหมคะ เด็กๆกินแล้วก็จะแข็งแรง ต่อไปก็จะมีไข่นะคะ มีไข่ด้วย มีถั่วด้วย อ่า เด็กๆต้องกินนะคะ กินแล้วสุขภาพจะแข็งแรง อันนี้เขาเรียกหมู่ที่หนึ่งหรือโปรตีนนะคะอ่า ต่อไปนะคะ เราก็มาดูหมู่ที่สอง หมู่ที่สองของเราก็จะมีข้าว มีขนมปังนะคะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ เด็กๆก็กินกันเป็นประจำเลย เด็กๆคะ ดูสิคะ รูปต่อไปก็จะเป็นรูปผักนะคะ รูปผักมีรูปธัญพืช เห็นไหมคะ มีเมล็ดถั่วต่างๆ มีเมล็ดอะไรอีกเนาะ เด็กๆรับประทานทุกวันก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเกลือแร่ค่ะ ว้าว เด็กๆคะ ดูสิคะ รูปผลไม้เยอะแยะมากมายเลย รูปผลไม้นี่นะคะ ก็จะให้วิตามินนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆต้องกินผลไม้ทุกวันนะคะ ผลไม้ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง และผิวพรรณเราก็ดีด้วยนะคะ ต่อไปอาหารต่อไปของเราก็คือนมนะคะ เด็กๆดื่มนมทุกวันร่างกายแข็งแรงนะคะ ดื่มนมแล้วก็กินอาหารและไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ไขมันนี้ก็จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะอ่าเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ และแล้วทั้งหมดนี้ก็คืออาหารดีมีประโยชน์ห้าหมู่ของเรานั่นเองนะคะ
เด็กๆ คะ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ อาหารดีมีประโยชน์นั้นมีอะไรบ้างนะคะอ่าตอนนี้นะคะ เราก็ไปทบทวนบทเรียนของเรากันบ้างนะคะ ไปทบทวนบทเรียนกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
Sunday,
วันอาทิตย์สีแดง
Monday,
วันจันทร์สีเหลือง
Tuesday,
วันอังคารสีชมพู
Wednesday,
วันพุธสีเขียว
Thursday,
วันพฤหัสบดีสีส้ม
Friday,
วันศุกร์สีฟ้า
Saturday.
วันเสาร์สีม่วง ค่ะเด็กๆ เราก็ไปทบทวนกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาทำใบงานของวันนี้กันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆ ระบายสีเหมือนเดิมนะคะ ระบายสีลงไปบนรูปภาพเลยนะคะ นี่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ